สวัสดีครับพบกับผม Kong Kungwan นะครับวันนี้ผมจะไปเอาขนมไปให้น้องรหัสวันนี้ก็จะเป็นวันที่ว่ามาหาลัยนะครับ ก็จะแบบ คณะวจกวิทยาการจัดการนะครับ ก็จะแบบเอาขนมรุ่นพี่ปี2ปี3ปี4ก็จะไปให้น้องรหัสปี1แล้วก็จะได้พบปะเจอกับน้องปี2ปีจะได้เจอกับทั้งปี1ปี2ปี3แล้วก็ปี4นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกัน แล้วก็จะเป็นอะไรยังไงไปดูว่าเป็นยังไงแล้วไป let's go
สวัสดีครับพบกับผม Kong Kungwan นะครับ วันนี้ผมจะไป มอ วันนี้เราจะเอาขนมอ่ะเป็นน้องสายรหัสอ่ะให้รุ่นน้องสายรหัสกัน วันนี้ผมพี่ปี2ปี3ปี4ก็จะให้รุ่นน้องปี1นะครับ อันนี้ก็ยังมีสมาชิกของเราก็คือ เพื่อนเอาให้คือเพื่อนที่มาผมให้เพื่อนมาไปของขนมนี่ครับมีเพื่อนชื่ออะไรครับ อังปอนอีกคนหนึ่งคือ นะครับอันนี้เป็นสมาชิกของเรานะครับ ที่เราวันนี้เราก็จะไปงาน สายรหัสของวจกนะครับ ก็คือคณะบริหารธุรกิจมอวิทยาเขตหาดใหญ่ เราก็จะขับรถแล้วก็เอาขนมให้น้องเดี๋ยวอีกทีก็คือ6 โมงเย็น เดี๋ยวไปเลยก็ได้ นำไปเลย อันนี้ก็คือจะเป็นของผมนะ ของผมก็จะเป็นของน้องอาจก็คือซื้อขนมมา2กระสอบ2ห่อเอ้ย ซื้อมาหลายแพ็คอะซื้อน้ำมาให้5-6แพ็คกลัวน้องกินไม่อิ่มน้ำส้ม5-6แพ็ค แล้วก็น้ำอัดลมแล้วก็ขนมอีก หลายๆโหล จริงๆมันมีมากกว่านี้ แต่ว่าผม ตั้งไว้ที่อยู่หอบางส่วน อันนี้คือมาเอาบางส่วน ตอนแรกผมจะใส่ในถุงดำแล้วยกเป็นกระสอบ ไม่ไหววะพาไม่ไหว <laughs> พาไม่ได้ สรุปก็ให้เพื่อนมาช่วยนะครับ วันนี้ก็จะมีงานอันนี้ก็เป็นยามเย็นของมอ โอ้ วันนี้ก็จะเป็นสายเทคที่ว่ารุ่นน้อง จะได้ขนมของกินเยอะๆเดี๋ยวเราก็จะลงก่อนแล้วก็จะไปตรวจบัตรกันนะครับ ผม <laughs> ตรวจบัตรอีกแล้ว บัตรนักศึกษา โอ้ย เดี๋ยวผมเพจ ในบัตรวะ บัตรผมพามาแล้วแต่ว่าอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับเราสแกน โอเคได้ไปแล้ว เอ้ยลุยกันต่อ เอ้ยอย่า let's go จังหวะนี้เราก็รอเพื่อนก่อน ไอ้มีเพื่อนเรา2คน ปังปอนและเพื่อนพล นี่ขอบพีซิกมายังรอ เห็นดูจริงรถนี้ผมขับมาโหแบกของไม่ได้เลยตรงๆนินจานี่กินโคตรเยอะกิน ใช้งานตามชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้เลย พาของโคตรยาก อ่ะ let's go ไป เอ้ยแล้วก็จะน่าจะมีงานอะไรสักอย่างงานเกษตรครับผมโอที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปด้วย น้ำมันเหลือ1 ขีด เมื่อวานเพื่อนๆผมก็ไปกันที่แมคโครไปซื้อขนมให้น้องๆกันสายเทกันโหแต่ละคนก็น่าจะกระเป๋าบ้าบอกระเป๋าบ้างกันอะ โดนกันไปหลายร้อยหลายบาท <laughs> ซื้อขนมโคตรเยอะเลย แต่ปี2ผมไม่ได้เนาะแต่ผมไม่ได้ขนมนะปี2ผม ขึ้นปี2มาแบบ งงๆแล้วก็ปี1ก็มีกิจกรรมอะไรออนไลน์ไอ้ onsite ดิปี1กิจกรรม onsite อดได้อดรับน้องรหัส อดรับขนมอ่ะขึ้นอีกทีขึ้นมาปี2อ่ะจ่ายตังค์อย่างเดียวเลย <laughs> เลี้ยงน้องอย่างเดียว นี่ อันนี้ ก็จะเป็นสนามกีฬาของมอ.นะ ชัดชาลดาชัดชัดชาเดี๋ยวเราจะไปจอดตรงไหนดีวะ ขับเวียนสักรอบวะ ตามนี้ทางนี้เลย พาเพื่อนเวียนสักคลิปหน่อยเวียนสักรอบหน่อย แต่คลิปมันไม่ยาวพอ ขับเรียบเรียบเดี๋ยวพาไปทัวร์มอ.ก่อนสักรอบนะครับ Let's go เดี๋ยวรอระหว่างนี้เราจะรอเพื่อนดีไหมเฮ้ยเราขับเพื่อนหายไป แม่งเพื่อนหายวะ เพื่อนขับช้าจังวะ <laughs> นี่ก็มาขับช้าแล้วนะ ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับจุดวงเวียนของมอ.และนี่ก็จะเป็นตึกของมอ.รู้สึกว่าจะเป็นแพทย์พวกโรงพยาบาล อ๋อ เดี๋ยวรอเพื่อนหน่อยดีกว่า บอกว่าไปที่ไหนเดี๋ยวจอดที่ไหนจอดที่เดิมไหมหรือว่าลงช้างน่าจะไปจอดที่ลงช้างว่ะผมว่า Let's go มายังรอปุ้ง รถมา สังชาชา ตึกนิติ เอ้ยเพื่อนยังไม่ตามมาเลย <laughs> นี่สามอมันก็จริงๆจอดตรงไหนดีอะปกติผมจอดตรงนั้นอะโอ้โหนี่ก็มีงาน หาที่จอดยากแล้วต้องจอดดักข้างในหน่อย มาแล้วมาแล้ว จอดตรงไหนตรงนี้ปะ แต่ผมน่าจะต้องไปหาที่จอดแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมประมาณ6 โมงนะเดี๋ยวก็จะรู้ว่าจะมีแบบเดี๋ยวผมจะอัดด้วยโทรศัพท์แล้วกันเนาะเดี๋ยวอัดบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวให้ดูน้องรหัสว่าน้องรหัสเราน่ารักหรือเปล่า ผมหาที่จอดรถไม่เจอที่จอดรถที่นี่บอกเลยหาที่ยอดยากเลย หายากมาก ไอ้กลับรถเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง อ๋อห้ามกลับรถยนต์ เดี๋ยวรถเครื่องจอดตรงไหนดีวะ โอ้โห ที่จอดรถ โอ้แม่เจ้า เต็มแตกๆอันนี้ก็จะเป็นโรงช้างครับของมอ นึกไว้ของกินถูกและอร่อยและดีต้องโรงช้างเท่านั้น หาได้ไหมวะ เอ้ย จะมีที่จอดไหมเนี่ย หายากจริง เฮ้ย ตรงนี้ได้เปล่า น่าจะได้นะ แล้วผมขอจดแล้วก็ ค่อยเก็บบรรยากาศมาให้นะครับ
นะครับวันนี้เราก็จะแบบไปเอาขนมให้น้องหลัดแล้วก็ไปเจอที่สายหลัดอันนี้ก็จะมีพี่ๆเขานี่หลายคนก็จะเอาขนมไปให้น้องหลัดแต่ละสายไป ไปกันเลยครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวก็เราก็จะมอบของหลัดอันนี้ก็คือที่เป็นน้องหลัดของเราน้องหลัดคนสวยของเรา อันนะโชว์ขนมเร็ว อันนี้ผมก็จะซื้อขนมมาให้อันนี้อีกอันหนึ่ง น้องหลัดเราก็จะแข็งแรงกล้ามแขนมันมัด <laughs> ก็ซื้อน้ำให้ละ นะครับส่วนอันนี้เดี๋ยวก็จะมีเกี่ยวกับรวมๆกันก็ประมาณนี้ก็คือจะมีพี่ปี2แต่ละคนนะครับจะให้ขนมน้องปี1แล้วก็เดี๋ยวจะไปนั่ง นัดเจออีกทีหรือว่าปี3ปี4เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนะแต่ว่ากิจกรรมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะ โอเคส่วนนี้ไฟไม่ค่อยมีไฟเขียวๆก็เลยหน้าเขียวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็ไปตัดจดอีกที
<laughs>
อันนี้ก็คือเราก็จะให้น้องของรหัสแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะแบบ จะมีของฝากจากพี่ๆแล้วก็จะมีเดี๋ยวผมก็จะให้ไปดูน้องรหัสผมแล้วก็พี่รหัสแล้วก็พี่ปี3ปี4ไอ้นี่พี่มาม็อกน้องกล้องหน่อยเดี๋ยวผมลงช่อง อันนี้จะเป็นพี่รหัสเราปี3และปี4แล้วก็น้องรหัสของเรานะครับสาวสวยทุกคนเลยแล้วก็นี่ก็จะมีขนมของพี่ๆด้วยที่เอามาให้วันนี้เขาเยอะมากเลย แล้วก็ ไงต่อเดี๋ยวเรา <laughs> จะไปไหนกันต่อไหมหรือว่าเราจะไปแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปส่งน้องเอาของไปให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จบเกมแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปขับรถกลับบ้านกัน Let's go นะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็เมื่อกี้เราก็ไปส่งน้องหลัดมา แล้วก็พี่หลัดเอาขนมของอะไรไปให้น้องรหัส แล้วก็ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมก็อยู่บ้านแล้วก็ได้ของ จากพิซซ่าจากพี่หมิวพี่ปีสี่คนสวยของเราแล้วก็พี่พลอยของเราด้วยนะครับ ขนมแล้วเราก็จะเดินขาลากกันต่อไป แล้วก็สภาพก็จะอยู่ เดินกันเป็นชั่วโมง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปแล้วก็กลับบ้านกัน Let's go.
นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วก็โอ้โหนี่ของพลุงพลังพายากเหลือเกินรถก็ขับยาก พายากอีกโอ้ โหโอ้ยของโอ้ยของชน เหี้ยขับยากมาก <laughs> เหี้ยโอ้ โห ขับยากชิบหายเลย ของพลุงพลังได้จากพี่ปีสามกับพี่ปีสองเอ้ยพี่ปีสามกับพี่ปีสี่ตอนแรกผมคิดว่าไม่ได้จะได้นะตอนแรกคิดว่าแบบ ได้คิดว่าต้องให้แค่น้องปีหนึ่งโอ้แล้วนี่ก็ขอบคุณพี่ๆมากเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้านกัน อันนี้ก็จะแบบตกดึกแล้วอ่ะน่าจะ2 ทุ่มแล้วมั้ง ของพาลำบากมากเลย แล้วก็กลับบ้านกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมยังไงก็ โอ้ยรถมา Let's go เอ้ย โอ้ย หลังจากนี้เราก็จะกลับบ้านไปแทะแกบกินนะครับก็คือแทะแกบกินแบบของก็คือให้น้องลานไปหมดแล้ว แล้วก็เราก็แบบแทะจนแกบกินแกบจนเหล็กหลุดอย่างงี้ <laughs> เออพี่เพื่อนน้องพี่ทำได้ <laughs> Let's go อันนี้ก็จะเป็นยามค่ำคืนของมอ.นะครับแล้วก็เดี๋ยว ผมก็ขอขอบคุณ พี่ๆแล้วก็เดี๋ยวก็อย่างนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วแล้วก็กลับบ้านเลยแหละน่าจะไม่ได้ไปไหนต่อแหละแล้วก็เดี๋ยวก็ฝากติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็บอกมาได้เลยนะครับแล้วก็